เบิ่งกันนะ
อันนี้พี่ยก
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
พี่น้องมาเลยก็ไม่แต่คนมาของ
แม่นแล้วครับผม ขยากว่าอะไรก็ไปให้มันบ่เด้อ พิเศษนะครับพี่น้องมาเท่ากันละกันได้โชคดีนะครับผมสำหรับคนมักถอนมักถอนกันละกันนะครับ เยอะ
เธอกระเทยกระเทยกระเทยไผ่สิว่าเย่อเย้ยกระสร้างเอาไว้กระสร้างเอาไว้มั่นใจมองได้มวนเฮาก็พากันไปสร้างความสดใสมันผิดไผอยู่บ่อีแม
บ่ผิดด่อกบ่ผิดดอกมวนอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้ก็ยอมรับหมดแล้วดอกเตอร์ดอกแตวก็ออกหน้าออกตาฉันเองก็ภูมิใจตัวฉันก็ได้กินกันกระสร้างเขาดอกนะลูกผัวพ่อได้ก็เอา
ฮอดใจละ
อะไร
เมียน้อย
อันนี้นมหรือหัวหมา
อาตัวละ
ฮิฮิฮิ
คือตัวจริ
คือตัวจริง
ง ส่วนเราแค่ตัวปลอม
ขอบคุณการบันทึกการแสดงสดจากไหนครับ
สุด นั้น
จากนี่ เดือนก็ไม่หวนกลับคืนก็เราจะร้างกันในวันมันไม่อาจเลือนน้องเป็นฐานไฟเขาแต่เขาเป็นไฟในกองฟืนป่าบอกว่าคิดถึงเขาแต่มาเราแต่บางคืน
เรื่องที่ก็ทิ้งน้องไปให้ต้องเป็นควายต้องมีน้ำตาเพราะรักพี่จะได้ในสุดสิ้นในตลอดมาว่าจะนั้นก็มีนั้นแต่ให้ฉันรักตลอดมา
เอาทีเดียวได้ไหม 2 ทีได้ไม่ถูก นี่ ดูน้องชาก่อนดูน้องชาก่อนนี่เอาไปโอ้โหโอ้โห
ที่จริงให้น้องคอยมันมีอย่างนี้ตลอดเวลา
เธอมีรักใหม่ยังเหมือนกับเมียเต้นผัวเล่นไฟอ่ะ
น้องเขายังโสดยังไม่มีผัว
ยังได้จะไม่นะ
มาหาเขาข้างหน้า
จะเองไปมือพี่หรือไม่ต้องพี่จะไว้ไหมนะ
ก็ฉั
ฮิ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 
น เมียน้อย ของเธอ ส่วน
ฮิ
คือตัวจริง
อันนี้เด็กเขาจัด
ก็ส่วนเราแค่ตัวปลอมสุดใจเธอต้องยอมจำนน เดี๋ยวนะคะขอประกาศนะคะ
อะไร
จับมือ100จับหำบาทเดียวนะคะ
โอ้ยนี่
จับหำเหรอคะโอ้โห
บาทเดียวแม่ออกตังค์ให้ด้วยออกตังค์ให้ด้วย
คือ